เอาละครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีนะครับผมคุณผู้ชมอ่าทุกทุกท่านกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมอ่ากลับมากันแล้วนะครับสำหรับ อ่าโปรเจกต์นี้นะครับ แล้วก็อ่า channel นี้ด้วยละกันนะครับ แต่ว่าจะไม่ขอ สาธยายอะไรกันให้มากความนะครับผมก็รอบนี้นะครับเราจะมาทำอ่า Minecraft Pixelmon ซีซั่นสองกันนั่นเองนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยมันมีการอัปเดตมานะครับผมอ่าเป็นเวอร์ชั่นมันดูยังไง อ่าเนี่ยผมเป็นเวอร์ชั่น ห้าจุดศูนย์ เลยนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่ามันมีอะไรที่อ่าเข้ามาเยอะแยะเลยนะครับผมทั้งตำนานนะครับตำนงตำนานเอาซะอยากกลับมาเล่นเลยนะครับ ก็จริงๆตอนแรกกะจะทำโปเกคิวนะครับ แต่ว่าไม่เอาแล้วนะครับ <laughs> มาทำนี่ดีกว่านะครับผมมันน่าเล่นนะครับ โอเคผมก็สาธยายกันมาพอสมควรแล้วมาเรามาสร้างโลกกันก่อนเลยดีกว่าถือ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 โอเค เดี๋ยวเปิดกล่องด้วยกันนะครับผม เป็นการเอาตัวรอดสักหน่อยละกันนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเอาตัวรอดยากนะครับผมสำหรับอา mod แนะนะครับมังมังด้วยนะ โอเคเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับผมว่าในเวอร์ชันนี้จะมีอะไรอัปเดตมานะครับ ซึ่งจริงๆมันก็มามามาเออมันก็มาแล้วแหละนะครับ โอเค มารอดูกันดีกว่านะครับผม มาแล้วนะครับ นี่เลยครับผมจะมีอ่า อะไรเนี่ย <laughs> อันนี้ยังไม่รู้นะครับอ่ารอบนี้ผมรู้สึกว่าจะเปลี่ยนแล้วนะครับผมเป็นซันมูนพวกเนี้ยนะครับซึ่งนี่ครับผม อ่า starter gen หกครับโอ้โหเริ่มที่จะเอามาลงแล้วนะครับผมหลังจากที่เราใช้ gen ห้ามากว่าอ่าตั้งแต่เวอร์ชัน เอาเท่าที่ผมจำได้ก็ผมเล่นตั้งแต่เวอร์ชันสองนะ เวอร์ชันสองเนี่ยก็ยังเป็น gen ห้านะครับผม ก็ตอนนี้เนี่ยเวอร์ชันห้านะครับ gen หกมาแล้วนะครับเรียกได้ว่าเจ๋งเป้งสแปมแปมมากๆเลยนะครับ จะมีเป็นฮาชิมารอนนะครับผมแล้วก็อ่าเคโรมัสึนะครับแล้วก็จะเป็นฟอกโกะนะครับผมหมาน้อยน่ารักนะครับ เราจะเอาอะไรเดอืมรอบที่แล้วผมเอาธาตุไฟไปหรือเปล่าวะ Pixelmon X เออแล้วก็เอาพืชไปงั้นรอบนี้เราเอาน้ำแล้วกันครับโอเคไปเลยครับผมฟอกกี้ครับชิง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 เข้ามาแล้วอุ้ยเดี๋ยวจะขอปรับอ่าอะไรต่างๆก่อนละกันรู้สึกว่ายังไม่ได้ปรับเลยแฮะโอเคผมผมปรับแต่งหน้าตาเมนู interface ต่างๆแล้วนะครับมาก็ได้เป็นฟอกกี้มานะครับผมตามที่เราเลือกเอามานะครับ มาดูสตรง stat ก่อนละกันนะครับผมเป็นเพศผู้นะครับเนี่ยอ่า number ห้าเฮ้ยห้าก็ไปแย่ละหกร้อยนี่ครับ ability ต่างๆนะครับ movement แล้วก็ เป็นแบบอะไรนะ <laughs> hybrid ใช่ไหมแล้วก็อ่านิสัย hardy เหรอ hardy นี่มันอะไรวะ ซุกซนปะไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็เป็นอ่าอ่าความยิ่งใหญ่นะครับ <laughs> ยิ่งใหญ่ระดับอะไรเนี่ยเฮิร์สเหรอนะครับน่าจะใหญ่พอสมควรเดี๋ยวจะอยู่อยู่ไหนวะเธอฟอกกี้จ๋ามาแล้วดิครับผมกบน้อยน่ารักนะครับไอเดี๋ยวสรุปไอ้นี่มันใหญ่ได้เปล่าวะ <laughs> จำไม่ได้จำไม่ได้ก็ช่างช่างมาเถอะครับผมโอเคมาดูในกล่องนี้กันดีกว่านะครับโอ้โหมีของมาเยอะแยะมากมากมายเลยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นของที่เหมาะแก่การเริ่มต้นนะฮะเนี่ยโอเคเอามาแล้วก็กล่องนี้ด้วยอ่าขวานขวานขวานตัดไปเลยนะครับก็ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบ นะครับผมจะเป็นเวอร์ชันเวอร์เวอร์เวอร์ชันใหม่นะครับใช่ไหมนะครับผมเน่าจะเป็น หนึ่งจุดสิบจุดสอง นะครับแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะมีอ่า หนึ่งจุดสิบเอ็ด มาแล้วนะครับผม <laughs> ถ้าผมไม่มั่วนะครับโอเคมาดูต่างๆก่อนอันนี้โดโด้นะครับผม <laughs> ก็ยังไม่มีการ remodel นะครับแต่ว่าเนี่ยผมเรื่องอ่าหน้าตรงหน้าตา interface เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับสตรงสไตล์อย่างเท่เลยเฮ้ยนี่มันงูน้อยน่ารักนะครับผมโอเคครับผมตามภารกิจเดิมของเราครับเราจะไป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 ตามหาโปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อนละกันเอ้ยเมตามอน oh my god โอ้โหน่ารักอ่ะ <laughs> เว้ยตัวนี้มันมีมีเมตามอนเกิดแล้วเหรอโอ้โคตรเจ๋งเลยนะครับ ตัวดุกดิกน่ารักนะครับแต่ปัญหาคืออ่าตัวไม่มีโปเกบอลนะครับ <laughs> ต้องอ่าปลดปล่อยเมตามอนไป ลาก่อนนะเมตามอนเดี๋ยวฉันจะกลับมาจับนาย ไปแล้วนะเมตามอนโอเคเราไปเอ่อตามหาอ่าโปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อนดีกว่าครับผมมันเกิดที่นี่ปะสวรรณาสวรรณามีปะวะน่าจะมีแหละครับผมคือน่าจะต้องอ่าตามหงตามหาแบบว่าหมู่บ้านกลางทะเลทรายนะโอเคนะมีอะไรเนี่ยเอ้ยเทรนเนอร์แต่ว่าเรา เรายังสู้ใครไม่ได้เดี๋ยวปล่อยเอ่อฟอกกี้เราออกมาเดินเล่นก่อนดีกว่าครับโอเคฟอกกี้จ๋าตามอ่าพ่อมาลูกลูกลูก <laughs> ลูกไม่ตามมาโอเคปล่อยลูกเราไปแล้วกันครับหวังว่าเขาแอ้ตามเรามาแล้วนะครับผมโอเคไปครับเอ้ยทะเลทรายอย่างแจ่มเลยมันเจ๋งตรงไหนวะทะเลทรายเนี่ยยิ่งหาที่อยู่ยากๆอยู่โว้วเฮ้ยเอายังไงเดเฮ้ยทำไมมันมันมีก้อนอะไรใน map what the fuck เลยเอ้เดี๋ยวผมเอาเป็นว่าผมจะขออ่าปรับ peaceful ก่อนละกันนะครับผมเพราะว่า ไอ้มันจะไม่มีแบบว่าไงเดี๋ยวมันไม่มีอ่าสัตว์ป่าเกิดนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยขอขอปรับไปจนกว่าจะหาโปเกมอนเซ็นเตอร์เจอแล้วกันเนาะโอเคเอาเป็นว่าตามนี้ละกันครับตกลงไหมครับตกลงตกลงตัวโอเคครับผมตกลงแล้วกันครับ <laughs> เอ้ยคุณผู้ชมบอกที่กูไปตกลงกับมึงตอนไหนวะเนี่ยเออโอเคไปไปตามหาโปเกมอนเซ็นเตอร์ต่อแล้วกันนะครับผมหวังว่า part นี้เราจะเจอนะครับ ตอนซีซั่นหนึ่งเราเติมเราเราเติมคืออะไรวะเอ้ยเราตามเจอไหมว่า part แรกเนี่ยจำได้ว่าน่าจะเจอละมั้งหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> โคตรขี้สุดมั่วสุดเอ้ยนั่นมันอ๋อน่าจะกลับไปทางทะเลแฮะอ่าก็สำหรับเรามาบอกข้อมูลดีกว่านะครับผมสำหรับฟอกกี้นะครับก็ในเวอร์ชันเจอมันมีเวอร์ชันใหม่กว่านี้มาแล้วนะโอเคเราจะบอกข้อมูลในเวอร์ชันใหม่แล้วกันครับก็ฟอกกี้นะครับผมจะเกิดที่อ่า swampland นะครับผมหรือว่า อ่าอะไร <laughs> หรือว่าอะไรดีวะเอาเป็นว่ามันเกิด swampland ละกันนะครับผมส่วนฮาชิมารอนครับจะเกิดที่นี่โปเกมอนใช่ไหมเฮ้ยอ๋อเป็นโปเกบอลนะครับผมโอ้ได้ potion มานะครับโอเค ก็ฮาชิมารอนนะครับผมมันจะไปเกิดที่นี่เว้ยที่ป่าเห็ดนะครับส่วนอ่าฟอกกี้นะครับผมฟอกกี้จะเกิดที่เรซาที่เราเจอเมื่อกี้นะครับซึ่งก็ อ่าปล่อยไป ไปแล้วกันนะครับผมเพราะว่าอันนี้ผมยังไม่ได้โหลดเวอร์ชันใหม่มานะครับยังเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่มันไม่เกิดเลยนะครับผมโอเคเฮ้ยมันใช่ เขตทุ่งหญ้ากว้างไกลไพศาลหรือมุนไมหรือเปล่าวะ <laughs> น่าจะใช่น่าจะใช่นะครับผมโอเคครับผมแล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาอีกครับจะเป็นแบบว่าระบบต่างๆเนาะแล้วก็จะมี ทางด้านของโปเกมอนในตำนานนะครับผมเพิ่มเข้ามาอีกประมาณอ่าสิบล้านตัวนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็จะเป็นโปเกมอนในตำนานของ gen สอง gen สามอะไรพวกเนี้ยนะเพิ่มเข้ามาเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเว้ยเฮ้ยอุ้ยแต่ว่าเจอหมู่บ้านด้วยนะครับเนี่ยโอ้โหโคตรแจ่มบอกเลยว่าดวงโคตรดีนะครับโอเคมาก็ตามที่บอกไปนะครับก็คือมีโปเกมอนในตำนานเพิ่มเข้ามาค่อนข้างเยอะเอ้ยเฟโร่อย่างเฟี้ยวฟ้าวเลยนะครับ โอเคก็ตามมาแหละนะครับผมซึ่ง เราจะไปตามจับกันนะครับ <laughs> เสียงคำโคตรชั่วร้ายอ่ะโอเคครับผมมีทางไปพอดีนี่มันเรียกได้ว่าปูพรมไม้ <laughs> ปูพรมไม้ไปหาโอเคมาแล้วนี่ครับผมนะโปเกมอนเซ็นเตอร์ครับเราต้องตามหานี่ป้าขนแกะเมื่อกี้ผมเห็นเมลีฟอยู่เว้ยคือแบบเห็นเยอะมากครับผมเราจะไปตามขนแกะกันนะครับโอเคถึงแล้วนะครับตามสัญญาขอเวลาอีกห้าปีไม่ใช่ปรับเป็น normal แล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยว mark map เอาไว้ก่อนละกันนะครับผม homie นะ homie หรือว่า home ของเรานั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเรามาสำรวจหมู่บ้านก่อนวิเจอเจ้านี่เว้ยเฮ้ยมันโอ้โหเลเวลยี่สิบสี่ครับสู้กับบ้าเลยเฮ้ยเทรนเนอร์เลเวลหก มาสู้กันเถอะแล้วตาต้าเหรอโอเค มาเจอบับเบิ้ลไปไหนเป็นไงเออเดี๋ยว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 กบกบกบฉันอย่าไปยอมมันกระบเสือไปเลยปืนชิตา ไอ้กบบ้าแกทำให้ฉันดูแย่ <laughs> มันจะลูกเฮ้คุณจอนครับผมโดนเทรนเนอร์ในเมืองท้าต่อยมา เขารังแกผมครับครับคุณจอน <laughs> ก็แย่แล้วเว้ยเออเดี๋ยวขอดูเรื่องสตรง stat ไอ วี ก่อนละกันนะครับมันดูยังไงวะน่าจะ ไอ วี เอส ไอ วี เอส หนึ่งมันสูตรอะไรวะ นี่ตูจำสูตรไปได้เอาเป็นว่าช่างมาเถอะครับผมค่อยดูแล้วกันครับค่อยไปสืบค้นนะครับตามหาสูตรใหม่แล้วกัน <laughs> นะครับผมโอเคขอดูหมู่บ้านก่อนแล้วกันครับมีพืชผักสวนครัวต่างๆนะครับผมมีบินี่ปะโอ้แมปมันทำไมมันเล็ก ทำไมมันเล็กอย่างนี้ล่ะ ช่างมันช่างมันมันมีบ้านนี้ไปครับผมบ้านที่แบบว่ามีของอยู่ไม่น่าจะมีครับดูทรงละโอเคอ่ามาดู shop กันก่อนนะครับผมคุณ shop ครับผมมีของมาจะขาย <laughs> มีของจะมาขายไม่งงเหลือเกินโอ้มีของขายมากมายเลยนะครับเนี่ย เรียกได้ว่ายังแจ่มยังแจ่มดู ที พี สิเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่มี ที พี ขายแฮะโอเคช่างเขาครับเราไปหาเสบียงก่อนแล้วกันนะก่อนที่เราจะทำการหิวตายจะทำการหิวตายมันคืออะไรวะโอเคครับผมสบงเสบียงครับนี่ไรข้าวสาเรเอามาเนี่ยเซต เราต้องปลูกคืนด้วยนะครับผมตามมารยาทนะครับไม่ใช่อะไรเดี๋ยวไม่มีข้าวกินนะครับผม <laughs> โอเคอุ้ยมันก็เรียกได้ว่ามีเหล่าพืชผักสวนครัวเนี่ยเยอะพอสมควรเลยเอ้ยลาตาต้าเลเวลหกเมื่อกี้เราเจอเลเวลเนี่ยตบตายวะน่าจะเลเวลหกเหมือนกัน <laughs> นี่มันม้าไฟทำไมมันตัวทำไมตัวแค่นี้ล่ะลูกโอ้จากม้ากลายเป็นหนูไปแล้วเนี่ยไอ้บ้าที่มันตัวเท่าลาตาต้านะครับก็แย่แล้วโอเคปลูกไปชึบชึบชึบชับอ่ะเรียบร้อยครับอืมอะไรไงเอ้ยนี่มัน คือโอ้ยไม่ใช่แครอทเว้ยเป็น potato นะครับผมไม่เป็นไรครับเราเอาหมดเลยนะครับผมเอ่อต้องการอาหารมากครับ I need to something what the fuck is something อ่าเราต้องการอาหารนะครับผมโอเคเอามาเยอะๆเลยนะครับอ่าฮะเอ้ยเดี๋ยวไปเหยียบหญ้าโถหญ้าหญ้าก็แย่แล้วมันข้าวครับโอ้ดูดิคือแบบมี อ่ามากมายเยอะแยะ <laughs> เดี๋ยวจะต้องต้องอ่าเรียบเรียงคำพูดก่อนนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนี่ยโอเคปลูกข้าวขึ้นไปเลยนะฮะอ่าที่แต่ว่าเอ้ยจะจะไปอ้าว โคตรมึนนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้คือป่าอะไรอ่ะเดี๋ยวต้องกด เอฟ สาม ดูเขตนะครับผมเราเราจำป่ามันไม่ได้เว้ยเฮ้ยอ่าต้องเข้าไปดูเขตก่อนละกันนะฮะผมว่ามันคืออะไรเป็น อ้าวมันเป็น forest เหรอ what the fuck เป็น forest จริงด้วยครับ โอเคช่างมันนะครับผมเฮ้ยมันจะมืดละเดี๋ยวก่อนนะแล้วผมผมว่าผมต้องไปแซะไอ้ขนแกะมาแล้วแหละนะครับ <laughs> ต้องงานหยาบแล้วดูทรงแล้วนะครับผมโอเคเราจะเอาขนแกะตามโคมไฟหรือว่าจะเอาขนแกะตาม เอ่อโปเกมอนเซ็นเตอร์เออเอาตามนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาคืนแล้วกันนะ <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอโอเคนะครับเอามาเอ้ยแหว่งเลยว่ะแม่มันแหว่งแฮะเออไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปตามหามาคืนแล้วกันนะเดี๋ยวผมเอามาคืนให้ทีหลังนะครับลุงเดี๋ยวอ่าขอเวลาสักอ่าสิบ part แล้วกันนะผมคืน <laughs> สิบ part โอ้ลุงบอกขนาดนั้นมึงไม่ต้องคืนละมั้งโอเคนะครับผมทำ crafting this table อ้าวตกตาตกอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเราหิวขนาดนี้วะเฮ้ยมันเริ่มไม่ใช่แล้วนะครับเราต้องไปเผาปลารอแซลมอนนะครับผมอย่างโดดเร่งครับผมว่าจะไปตามหาคอยคิงแล้วว่ะแล้วก็อ่าต้องหาหาจากคอยคิงแล้วแหละดูดูดูอ่ารูปทรงแล้วโอเคเราจะมาพักที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามีของที่เรียกได้ว่าอ่าโคตรสุดจะอำนวยความสะดวกอะไรนะครับเนี่ยโอเคเดี๋ยวก่อนนะนี่ตูจะทำอะไรวะทำอ่าขนมปังสุดแสนจะไม่อร่อยเอ้ยอร่อยแซ่ <laughs> โคตรหลอนนะครับแล้วก็ทำเตียงใช่ทำเตียงนะครับผมนี่เป็นไงทำจากใช้บูวูด้วยรวยปะล่ะ <laughs> หลักการไหนวะเนี่ยโอเคนอนก่อนเอ้ยทำไมมันนอนไม่ได้อ่าเรียบร้อยนะครับผมนอนตามสูตรเลยนะครับอ่ะฮะตื่นเช้ามาอากาศแจ่มใสโอเคครับเราจะไปเอาหินมาเผา potato แล้วก็จะไปล่าคอยคิงแล้วกันนะผมในคืนเย็นวันนี้ <laughs> คืนเย็นวันนี้คืออะไรวะเนี่ยโอเคนะครับผมเดี๋ยวถือว่าเป็นภารกิจของเราแล้วกันครับเราต้องไปตามหาหินมาก่อนอ่ะอ่า pickaxe ดูไปไหนวะเนี่ย pickaxe โอเคเอามานี่ครับแล้วก็ต้องกินเสบียงก่อนอ่ะขนมปังงำงำเลยละกันนะครับผม <laughs> โคตรอร่อยนะครับโอเคเราจะไปตามหาหินมาจากไหนนะครับดูไปก็เจอหินแล้วแต่ว่าเราจะไม่เอาจากตรงนั้นนะครับผมเราจะไปตามจากใกล้ๆนี่มันมีเหมืองปะคงจะมีแหละแต่ว่าผมขี้เกียจขี้เกียจหาแหละผมไปขุดเอ้ยยังไงเจอแล้วเจอแล้วนะเป็นหินเป็นหินแต่ว่าเออก็ไปเอาก็เป็นหินแล้วนั่นแหละนะครับผมแต่ไม่มีถ่านวะเออไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้ไม้เผาไปก่อนก็ได้นะครับผมเดี๋ยวถ่านเราจะไปตามล่ากัน part หน้าแล้วกันครับเดี๋ยวคลิปนี้พอแบบว่าพอให้สามารถรอดอยู่รอดอยู่ไอ้อยู่รอดทำภาพนะครับไม่ใช่เอาเป็นว่าพอให้สามารถอยู่รอดได้ก่อนแล้วกันนะครับผมในคลิปนี้ครับที่ว่าเป็นการเริ่มต้นด้วยฤกษ์งามยามดีนะครับผมนี่บ่นอะไรของผมคนเดียวเจ็บว้าวโอเคนะครับเอาหินมาสักยี่สิบอันน่าจะเพียงพอนะครับผมอ่ะนี่คุยกับใครไปเนี่ย <laughs> เออเออเก็บมานะครับสิบเก้าและยี่สิบเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการไปตามล่าหาคอยคิงนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ผมเห็นนี่เว้ยอ่าไม่เรียบเต็มเลยแต่ว่ามันหายไปแล้วนะครับผมโคตรน่าโศกเศร้าเสียใจนะครับเอ้ยมีเทรนเนอร์ด้วยนะครับผมแต่ผมคิดว่าเราคงไม่สามารถไปสู้เขาได้นะครับมาเราไปตามล่าฆ่าคอยคิงดีกว่านะครับผม <laughs> ทำไมโหดจังวะโอเคเดี๋ยวเตรียมอ่าฟืนก่อนละกันนะครับผมเป็นเสบียงในการเรียกเรียกเดี๋ยวว่าเป็นเป็นทรัพยากรนะครับผมที่อ่าเอาไปเผา <laughs> ยิ่งพูดยิ่งงงไปเฮ้ยเอาไปเอาไปว่าช่างมาเถอะครับผมโอเคครับตัดมาเรียบร้อยนะครับเอาไปสักหนึ่งแกลลอนแกลลอนนี่มัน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 หน่วยมันหน่วยของน้ำปะวะโอ้ยโคตรงงงวยงงนะครับยิ่งพูดยิ่งงงเลยครับจังหวะนี้โอเคขุดมาขุดก็แย่แล้วมันตัดไอ้บ้า เออนะครับก็เรียกได้ว่าเออนะไม่ไม่จะพูดแล้วนะครับเราตัดไม้ไปเลยละกันนะครับผมเอาสักอ่าสามสิบชิ้นนะครับอืมเยอะไปไหมเยอะไปน่าจะเยอะไปอ่าตัดต้นนี้ก็พอแล้วเฮ้ยแต่จริงๆมันน่ามาตัดแถวนี้ด้วยดูดิมันแบบรู้สึกว่าความเป็น civilization นี่มันหายไปเลยนะครับเนี่ยแต่ก็เรียกได้ว่าช่างมาเถอะครับผมโอเคครับ <laughs> มาเราไปตามล่าคอยคิงดีกว่าครับผมเอาไปสักสิบล้านตัวนะครับเยอะไปเยอะไปเอาไปสัก สองสาม ตัวพอนะครับผม มีคอยคิงไม่แถวนี้นะครับผมบอกเลยว่า map เรานี่โกงมากเพราะ map เพราะ map เราสามารถบอกโปเกมอนได้นะครับเนี่ยมีนิโดรันนะครับผมแล้วก็โปเกมอนน้ำอยู่ประมาณ แปดเก้า ตัวนะครับไม่ใช่ไม่ถึงเฮ้ยนี่โปเกมอนใหม่เหรอโอ้เป็นโปเกมอนใหม่ครับนี่มัน <laughs> ปลาดุก <laughs> โอ้มองไม่ชัดครับผมมันอยู่ในน้ำแฮะเอออยากเจอคอยคิงแฮะ อ่าเราจะไปตามล่าคอยคิงเอ้ย เซนเตอร์เหรอมามาสู้กันเถอะทำไมทำไมกบนิดทำไมกบฉันตัวแค่นี้โอ้โห bubble ไปนี่แน่เจ็บระซีเซนเติร์กโอเค bubble ไปอีกสักทีหนึ่งอ้าวบอกเลยว่านายเนี่ย ไม่ได้แอมฉันหรอกฮ่าฮ่าเอ้ยโอดิสว่าธาตุพืชเราแพ้ทางอย่างยอดยิ่งนะครับผมยิ่งยวดเลยนะครับเนี่ย โอเคด้านนู้นมีฝูงปลาโปเกมอนคืออะไรไม่รู้นะครับแต่เราจะไปดู หวังว่าจะเป็นทางด้านของคอคิงที่เราตามหามากว่าประมาณ สามแสนล้าน part นะครับผมเป็นโกลดีนไว้เฮ้ยเฮ้ยแล้วคอยคิงฉันอยู่ไหนเนี่ย ฉันหาคอยคิงไม่เจอ เอ่อคอยคิงฉันอยู่ไหนทำไมคอยคิงไม่เกิดแล้ววันนี้เฮ้ยสตาร์เรียวเหรอเร็วเจ็ดมาสู้กันหน่อยไหมอะสตาร์รี่โอเคปั๊บโอ้โห ตูนี่เผ็ดเลย คือมันเร็วกว่าเราอะคือถ้าผมฝืนสู้ไปเมื่อกี้ผมก็ตายเจอป๊อปโปน่ารักนะเอ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย what the fuck what the fuck ป๊อปโปโอ้โอ้งงตึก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  is this what is this ฉันงงนะครับแต่งงกว่าคือทำไมคอยคิงตูหาไม่เจอเอ้ยหาคอยคิงไม่เจอเลยเว้ยเฮ้ยมันไปไหนมันไปไหนกันหมดแล้วสำหรับคอยคิงของฉันโอ้ my god เลยทำไมฉันไม่เจอคอยคิงเราเจอแต่นิรันในพวกนี้เนี่ยไอ้มันช่างไร้ประโยชน์ซะจริงเลยนะครับผมเฮ้ยเรามาพูดถึงเป้าหมายในซีซั่นนี้ดีกว่าไหมซีซั่นนี้นะครับผมเป้าหมายของเราเนี่ยครับยังไม่ได้ตั้งเว้ย <laughs> ค่อยตั้งค่อยคิดแล้วกันครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าซีอ่าเวอร์ชันนี้โปเกมอนตำนานมันเกิดเยอะขนาดไหนนะครับผมจะเป็นรอบที่เราได้คือเกิดเอาเกิดเอาเลยนะครับหรือว่าผมลงดีเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมโอเคครับมาตามหาต่อเรื่องเสียงอ่อยแล้วห้อยตึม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 แล้วเนี่ยเออเจอลักซิโอโอ้โหทำไมมีแต่ท่าที่เราแพ้ทางทุกชาติไปนะครับไม่ใช่เฮ้ยนี่มันร่างสองเสียงเติร์กแล้วนี่มันหนู หนูจมน้ำหวัดดีเพื่อนเลเวลยี่สิบเอ็ดเหรอเออเอ้ยยังไงนั่นไงเจอแล้วปลาสวรรค์คอยคิงนั่นเองหวังว่าเลเวลน่าจะน้อยสิบสี่นี่มันตีได้ยังวะอ่าลองเสี่ยงดูแล้วกันอ่ะสิบสี่ใช่ไหมโอเคอ่ะจิกใช่ไหมจิกจิกอ่าฮะเข้าอยู่ครับผมหวังว่าสิบสี่มันจะไม่ตีครับแต่ว่าถ้า tackle มานี่ก็เงือบเหมือนกันนะครับผมแต่หลังจากที่เราตีไปสามรอบไปแล้วมันยังไม่ตีก็น่าจะเริ่มจะวางใจได้ละกระมังมัง <laughs> กระมังมังมันคืออะไรวะโอเคตีตีไปก่อนแล้วกันครับจิกไปเลยรัวๆครับผมพรอนนะพรอน <laughs> ชื่อท่าโคตรส่อเสียดหรือว่าคนพูดมันส่อเสียดวะน่าจะอันที่สองนะครับเอ้ยแกตายแล้วแกตายแล้วจงไปตายซะคอคิงราก่อนจิกไปซะเรียบร้อยได้อ่าคราฟิกไปสองตัวปลาการ์ตูนนะครับผมนี่มันนีโม่นี่หว่าครับนีโม่แอนดอรี่นะครับคู่หูผจญภัยมันใช้ชื่อนี้ปะวะ <laughs> มีเอ่อมีโอ้โหมันมีตัวเดียวเองว่ะอะไรเนี่ยโคตรสุดเศร้าเซ็งซึมเลยครับแต่ว่าเราได้มาสองตัวก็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 แจ่มละละละกำละมังมัง <laughs> กระมังมังอีกแล้วมันคืออะไรวะอ่าเดี๋ยวขออ่าอ่าขอดูอีกสักตัวแล้วกันนะครับผมถ้ามันมีนะครับแต่เอ้ยยังไงเกิดมาสองตัวแรกเกิดมาสองตัวแล้วหวังว่าจะเป็นคอยคิงนะครับผมโหมันอยู่ลึกสักขนาดนี้เดี๋ยวจะขอเปิดแสงแป๊บนึงโอเคสว่างขึ้นมาไม่ได้ช่วยบ้านเลยเลยนี่มันตัวอะไรอ่ะเฮ้ยตัวอะไรวะอ๋อเฮ้ยมันมาเกิดในน้ำแล้วเหรอปกติเห็นเกิดสว่างมาแล้วเนี่ยผมสงสัยจะมีการเปลี่ยนจุดเกิดโปเกมอนด้วยครับในเวอร์ชันนี้เรียกได้ว่ามีการอัปเดตแบบว่ามากมายเยอะแยะเลยนะครับผมแล้วเธอคือใครเฮ้ยเธอคือคนที่รังแกฉันใช่ไหมเดี๋ยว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 ตอนนี้เนี่ยฟอกกี้ฉันเลเวลหกแล้วเนี่ยนะเพราะฉันเนี่ยเธอเตรียมตัวเจอแน่นอน <laughs> เป็นไงเหมือนตัวร้ายปะ <laughs> โอเคมาเราจะมาล้างแค้นกันเธอเสร็จฉันแน่อย่างนี้ไปไหนนะโอเคมาสู้กันไปเลยฟอกกี้บับเบิ้ลเฮ้ยเอาแต่เหลืองเหมือนกันเว้ยเหลืองเหมือนกันเว้ยนี่โอ้โหเฮ้ยมึงมีสองตัวเหรอโอ้โหเอ้ยเอ้ยแต่ว่ามันเป็นธาตุดินว่ะเอ้ยเอาว่ะเราเร็วกว่าเราต้องชนะเรียบร้อยผมจะมีอีกตัว Oh my fucking โอ้ยคลิกแท็กแต่ว่าตัวเออโอ้โหขี้โกงอ่ะโอ้มีสามตัวโอ้ทำไมเธอขี้โกงเราอย่างเงี้ยเฮ้ยแต่ว่างั้นเราก็ปั๊มเลเวลได้เฮ้ยเฮ้ยเธอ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 มามาเดี๋ยวก็ต้องได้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 หลักการแล้วได้ได้หลักการละ <laughs> เจอฉันแน่โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นการปั๊มเอ้ยนี่อะไรวะเนี่ย what the fuck มันมันคืออะไรอ๋อนี่โดแรนเหรอเออปล่อยไปไปก่อนนะครับเราไม่ไม่ใช่เขาปล่อยเรานะแต่ว่าเออเออใช่ใช่เขาปล่อยเราเอ้ยเอาหายไปแล้วเหรองาโอ้โหสงสัยกลัวเราเก่งเกินไง กล้าพูดยังไงได้แพ้มาสองรอบโอเคนะครับผมงั้นคลิปนี้ครับก็ ขอจบเอาไว้ที่เท่านี้ก่อนละกันนะครับก็ถือว่าเริ่มต้นได้ก็ก็สวยนะครับผมก็เจอโปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับแล้วก็ได้ที่อยู่ที่นอนที่กินแล้วนะครับผมแล้วก็มีเสบียงแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าคลิปหน้าเราจะมาผจญภัยกันต่อนะครับผมในโลกแห่งโปเกมอนแห่งนี้นะครับโอเคผมก็เจอกันคลิปหน้าละกันนะครับผมกับกบน้อยน่ารักตัวนี้นะครับโอเคผมบ๊ายบายครับจูฮู